สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ID LINE ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 20 นะคะ กุมภาพันธ์ 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ถ้ารับชมรับฟังคลิปของหมอฟ้าแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ถูกจริตไม่ตรงนะคะ ไม่ใช่นะคะ สามารถที่จะกดออกกดเลื่อนกดผ่านได้นะคะนะไม่จำเป็นต้องเรียกว่าต้องทนฟังจนจบคลิปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณเสียสุขภาพจิตได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบเลย ไม่ถูกกับฉันเลย ไม่ใช่เลยนะคะ กดเลื่อนกดผ่านได้นะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์ได้ไพ่5เหรียญนะคะ ช่วงนี้รู้สึกจะเหนื่อยๆนะ เหนื่อยๆเหนื่อยๆนะคะ กังวลในเรื่องของการเงินคิดในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงสภาวะการเงินเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยนะคะนะ เรียกว่าหันหน้าไปพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะ มีแต่คนเขาเมินหน้าหนีเขาหันหลังหนีทั้งนั้นเลยนะคะ ในช่วงนี้ แต่เมจิกเชียนนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้นะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะเมจิกเชียนเนี่ยบ่งบอกว่าหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ เพราะฉะนั้น5เหรียญนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินนะคะอีลุงตุงนางต้องไกลเกลี่ยต้องจัดการต้องสะสางนั่นเองนะคะเมจิกเชียนยังโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้าง บางคนเป็นหมอดู บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของนักวิชาการนักพูดนักบรรยายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ9ถ้วยนะคะ ยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะ ดวงนี้กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ การงานมีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะ แต่ก็เรียกว่าปนไปทำไปนะคะ คนวันอาทิตย์นะ ส่วนการเงินเนี่ยนะคะ เรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะยังไงก็รอบคอบนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะ9ถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะ ปัญหารักซ้อนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ แต่มักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์นะช่วงนี้อาจจะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าการลื่นการหกล้มอุบัติเหตุด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ Wheel of Fortune นะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ จะได้รับข่าวดี มีความดวงดี มีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อสมบัตินะคะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เวียนว่ายเข้ามานั่นเองนะคะ รวมถึงการเงินเนี่ยก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ Wheel of Fortune นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะ บางคนเป็นนายหน้า บางคนเป็นตัวแทน บางคนเป็นพ่อค้าคนกลางนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ลองซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะ หรือเดินทางไปไหนนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้อาจจะมีโชคลาภนะคะ รวมถึงตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากหมอดูค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข 5 มีเลข 1 มีเลข 9 และเลข 0 นะคะ คนวันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการคนยากไร้นะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ คนวันจันทร์ใครเข้ามาดูแล้วไม่ถูกจริตไม่ถูกใจกดเลื่อนกดผ่านได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ คนวันจันทร์นะคะ2ถ้วย2ถ้วยจะได้เพื่อนใหม่จะได้มิตรใหม่นะคะนะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามา จะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะสามเหรียญพูดคุยเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะ การค้าการขายการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนงาน PR งานประชาสัมพันธ์นะคะ งานเซลล์ก็ได้ด้วยนะ7ไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่มักจะย้ำคิดย้ำทำนะคะ ชอบตอกย้ำตัวเองนะคะ7ไม้เท้าต้องขยันต้องอดทนหนักเอาเบาสู้นะคะ พร้อมบุกพร้อมลุยนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงนะคะนะ เพราะฉะนั้นขอให้เรามีความอดทนอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆนะคะนะแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันจันทร์นะคะสามเหรียญนี่ยังเป็นเงินหมุนอยู่นะ ได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่การเงินหาเงินเก่งนะคะ เรียกว่าหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกัน รวมถึงนะคะสองถ้วยเนี่ยมักจะเรียกว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสองถ้วยเป็นความรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ หรือใครที่ไม่เข้าใจกันมีปัญหากันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน คนโสดนะคะ ดูเหมือนจะโสดไม่สนิทนะคะ จะมีคนพูดคนคุยนะคะนะ หรือว่ามีคนแอบมองแอบชอบอยู่นั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่นะคะ พระสังฆราชนะคะ คนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ รวมถึงไพ่พระสังฆราชนะ ถ้าจะทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวข้องกับผ้าไตรจีวร หนังสือสวดมนต์นะคะนะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะ หรือบางคนนะคะนะมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข2มีเลข3มีเลข7และเลข5นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันอังคารได้ไพ่อะไร คนวันอังคาร Tower เลยนะ Tower นี่ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน อย่าเหวี่ยง อย่าวีนนะคะนะ รวมถึง Tower อาจจะมีในเรื่องของงานรับเหมางานก่อสร้าง งานทุบตึก งานขายประกัน งานค้าขายของมือสองก็ได้นะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติมนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยนะคะ1ถ้วยนะคะ1ถ้วยจะได้รับข่าวดี จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ รวมถึงจะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะ1ไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นนะคะนะ การริเริ่มนะคะ ความคิดไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะ การงานมีความมั่นคงดีนะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบแข่งขันนะคะ ขอให้มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจจะประสบผลสำเร็จได้นะคะ การเงินนะคะ คนวันอังคารหาเก่งนะ แต่ก็มีเรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเลยนะคะ วันนี้นะ เรียกว่า Tower ขึ้นมานะคะบางอย่างที่เราไม่ได้คิดว่าจะเสีย มันก็มีเหตุให้ต้องเสียนะคะนะ หรือบางคน Tower เนี่ยนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีข่าวไม่ดีทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจนะ รวมถึงอาจจะหมดเงินไปกับสิ่งที่บางครั้งคือมันไม่จำเป็นหรือว่าไม่คาดคิดน่ะนะ แต่การเงินเรียกว่าหาเงินเก่งนะคะ เอาตัวรอดได้ รวมถึง1ถ้วยเนี่ยมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ มีคนเข้ามาคอย support ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ1ถ้วยเป็นไพ่ของความรักที่ดีนะ เรียกว่าใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน บางคนมีดวงของการตั้งครรภ์กันให้กำเนิดด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารนะ เรียกว่า Tower กับ1ถ้วยเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของท้องร่วงท้องเสียนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของโรคไขมันโรคเบาหวานคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้ด้วยนะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับระบบภายในร่างกายนะคะนะ กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเป็นโรคฝีน้ำเหลืองน้ำหนองไม่ดีแผลผุพองอะไรพวกนี้ด้วยนะ ภูมิแพ้ผื่นคันก็ใช่ด้วยนะคะ รวมถึงวันนี้นะคะ คนวันอังคารระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟภายในบ้านด้วยนะคะนะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ จะเดินจะทำอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ Temperance เนี่ยจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงาน หรือว่าในองค์กรในหน่วยงาน อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงาน บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะ หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเรียนนะคะนะรวมถึง Temperance เนี่ยมันจะมีในเรื่องของคำพูดนะคะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารนะคะวันนี้วาจานะคะนะเรียกว่าพูดให้ดีพูดให้เพราะนะคะนะพูดดีพูดเพราะนะคะนะเรียกว่าจะรับทรัพย์นะคะนะจะมีคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค่ะคนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับน้ำนะคะน้ำดื่มนะคะนะหรือว่านมน้ำปานะนะคะนะหรืออาจจะแบบทำบุญกับในเรื่องของการที่แบบเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะนะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะแล้ววันนี้ก็ให้ทานน้ำเยอะๆนะคะเพราะดูเหมือนระบบภายในของคนวันอังคารจะมีในเรื่องของการเผาผลาญเนาะเรียกว่าทานน้ำเยอะๆค่ะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆสลับไปสลับมาให้ดีนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข6มีเลข0มีเลข1และเลข4นะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันพุธได้ไพ่อะไรคนวันพุธ10ถ้วย10ถ้วยนี่จะได้รับข่าวดีนะอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีนะคะ10ถ้วยเนี่ยจะได้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยนะเด็กถือถ้วยนะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะรวมถึงนะคะเด็กถือถ้วยขึ้นมาบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการดูซีรีส์ดูละครด้วยนะแต่เด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะเด็กถือเหรียญก็มานะวันนี้นะคะเรียกว่าคนวันพุธการงานนะคะนะราบรื่นดีนะคะนะเรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเมตตาอุปถัมภ์การเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นแต่คนวันพุธกินเก่งทานเก่งนะคะนะเรียกว่าการเงินมักจะหมดไปกับอาหารขนมนมเนยนะคะนะในวันนี้แต่คนวันพุธนะต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะเด็กถือเหรียญนะ มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะบางคู่นะคะมีดวงของการได้พาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านนะคะเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระขอพรร่วมกันด้วยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าจะพบรักนะจะมีรักดีๆเกิดขึ้นนะคะสุขภาพคนวันพุธระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะหาเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะ คิงดาบนะคะดูเหมือนวันนี้นะคนวันพุธอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะให้ต้องลงมือทำนะคะคิงดาบนี้เรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่คนวันพุธเนาะเป็นคนที่เรียกว่าปากร้ายแต่ใจดีนะ ปากร้ายแต่ใจดีนะคะปากบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรบางครั้งแต่ภายในใจคิดเยอะแยะมากมายเลยนะ บางคนอาจจะ อ่านได้ถึงนะชื่นอกตมนะคะคนวันพุธนะแต่วันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับคนวันพุธนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคบอกไปแล้วนะโชคลาภมีนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข1มีเลข1และเลข1นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้าง3ถ้วยเลยนะ3ถ้วยนี้เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะการได้รับข่าวดีนะคะกินทานอาหารขนมนมเนยนะคะ5ดาบนะคะแต่ก็มีความเครียดอยู่นะคนวันพฤหัสนี้นะชื่นอกตรมนะ ข้างนอกดูสดใสนะคะข้างในโตติ้งโหน่งนะคะนะรวมถึง5ดาบเป็นไพ่ของความเหนื่อยมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะมีเรื่องให้ต้องกังวลให้ต้องอึดอัดใจนะคะบางคนอาจจะกำลังเครียดในเรื่องของการงานบางคนอาจจะแบบ รู้สึกกดดันในเรื่องของการงานในสิ่งที่ตัวเองอาจจะยังรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะคะแต่อัศวินไม้เท้านะเรียกว่าการงานจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะลดความกังวลลดความวิตกลงนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ งานเซลล์นะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานวิ่งแก๊ปนะคะอะไรพวกนี้ส่งอาหารก็ได้ด้วยนะคะนะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะการงานวันนี้นะคะมีบ้างเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับคนนะคะนะยังไงก็ตั้งสติใจเย็นเข้าไว้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันพฤหัสนะเรียกว่าการเงินอีลุงตุงนางเหมือนกันนะคะนะใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะคะยังไงก็รอบคอบด้วยนะคะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะนะเรียกว่า อาจจะแบบการเงินมันจะตึงๆนะมีโอกาสที่จะได้นะแต่การเงินมันจะตึงๆนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอยากจะบอกว่ายังคาราคาซังรักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดนะคะรวมถึงคนโสดนะคนโสดหมอฟ้ามองว่าอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่หรือเปล่านะคะหรือใครที่กำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างนะโอ้เขาอาจจะไม่ชอบไม่พึงพอใจนะคะนะไม่อยากจะให้คบกันนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันพฤหัสนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะเกี่ยวข้องกับเข่าข้อกระดูกนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะวันนี้เด็กถือถ้วยขึ้นมานะจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะพร้อมที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองนั่นเองนะคะแล้วทุกๆอย่างนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข5มีเลข6และเลข1นะคะคนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะโดยการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไร คนวันศุกร์10ไม้เท้าเลยนะ10ไม้เท้านี่งานหนักงานเหนื่อยแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะนะหรือบางคนการงานช่วงนี้ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะบางคนทำงานมากกว่าเงินเดือนด้วยนะใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองนี่เรียกว่าออเดอร์จะเยอะออเดอร์จะปังนะคะราชินีพระจันทร์โดดเด่นในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มนะคะการวางแผนการจัดการนะคะเรียกว่าโปรเจกต์นี้เต็มหัวกันเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของ งานเขียนแบบงานออกแบบนะคะนะ ราชินีถ้วยนะคะเรียกว่าคนวันศุกร์เป็นคนที่ช่วงนี้เนาะดูเหมือนจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะทำอะไรนะคะเกี่ยวข้องกับการใช้สมาธิทั้งนั้นเลยนะคะนะการงานดีค่ะนะเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีการเงินนะคะเรียกว่าการเงินนี้หาเก่งนะคะนะรวมถึงคนวันศุกร์นะเป็นคนที่เรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากความเสน่หานะคะจะออกไปไหนไปติดต่องานนะคะแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะคนวันศุกร์เรียกว่าจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงนะคะนะให้กับตัวท่านด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะความรักนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะนะหรือบางคนเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้การทำงานห่างไกลกันนะคะนะเรียกว่ามันก็เลยเกิดช่องว่างเกิดขึ้นนะคะ ก็หาเวลาพูดคุยกันบ้างนะคะทักทายเซฮัลโหลกันบ้างเนาะใครที่อยู่ไกลกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดอยากจะมีรักดีๆนะแต่มักจะไปรักไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะหรือบางคนมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันด้วยนะคะบางคนมีความรักที่เป็นความลับนะคะสุขภาพคนวันศุกร์นะคะเรียกว่า มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะอย่าอั้นฉี่อย่าอั้นเยี่ยวนะคะนะเรียกว่าทานน้ำเยอะๆค่ะคนวันศุกร์นะคะ บทสรุปของไพ่นะคะราชินีไม้เท้าการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะนะจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะมอบสิ่งดีๆให้นะคะแต่ก็เรียกว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเคลือบแฝงนะคะยังไงก็ให้ตั้งสติดูให้ดีคิดให้ดีก่อนนะคะนะแต่วันนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากความฝันค่ะจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข0มีเลข2มีเลข0และเลข1นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์ The Lover The Lover เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะนะจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีมีช่องทางมีลู่ทางนะคะรวมถึงไพ่ The Lover เนี่ยมันหมายถึงการพูดการคุยการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆการค้าการขายงาน PR งานประชาสัมพันธ์งานเซลล์นะคะการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนได้นะ Devil มีความทะยานอยากนะอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะคนวันเสาร์นะ Devil ขึ้นมานี่เรียกว่าคนวันเสาร์นะบางคนนะคะ จะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆนะคะธุรกิจสีเทาๆคนเทาๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการปล่อยเงินกู้การเก็บเงินกู้นะคะบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นแชร์การเป็นเท้าแชร์ด้วยนะคะแต่ Temperance ขึ้นมานะเรียกว่าหน้าที่การงานนะคะประสบผลสำเร็จดีนะคะนะรวมถึงนะคะจะได้รับข่าวดีการติดต่อการเจรจาสิ่งต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะในช่วงนี้ใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการร่วมหุ้นธุรกิจนะคะนะร่วมหุ้นหุ้นส่วนกันนะคะก็ต้องมีอาจจะมีเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆอ่านให้ดีดูให้ดีก็แล้วกันนะ รวมถึง Temperance นะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะบางคนมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเนาะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ไปนู่นมานี่ติดต่องานประสานงานนะคะบางคนทำงานหลากหลายเนาะหลายอาชีพนะคะอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมเข้ามานั่นเองนะคะส่วนการเงินนะคนวันเสาร์นะคะการเงินหาเก่งนะคะหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งใจใหญ่สายเปย์เหมือนกันนะคะเรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะคล่องตัวเลยนะคะนะค่อนข้างจะสะพัดค่ะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภมีนะคนวันเสาร์ถ้ามีตัวเลขสลับไปสลับมาให้ดีนะคะหรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะจะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันเลยนะ Devil the Lover นี่เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันนะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของเซ็กกิเลสตัณหาค่อนข้างจะสูงนะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะหรือบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะพบรักเพศเดียวกันนะคะพบรักในสถานที่อโคจรสถานที่กลางคืนนะคะมีดวงของการได้เสียตัวด้วยนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคนวันเสาร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะนะท้องร่วงท้องเสียกินทานอาหารไม่ย่อยนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวนะวันนี้จะกินจะทานอาหารอะไรก็เรียกว่ากินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็ทานน้ำเยอะๆด้วยนะคะคนวันเสาร์นะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ6เหรียญคนวันเสาร์เป็นคนใจดีนะใจดีใจบุญนะคะนะชอบช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจนะคะนะแต่อย่าลืมนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ6เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะวันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินตัวท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนะ รวมถึงไพ่6เหรียญนะคะบ่งบอกว่าให้คนวันเสาร์นะคะทำบุญด้วยทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะกับคนที่แบบเขาไม่มีเงินจะกินข้าวจริงๆทำบุญกับขอทานอะไรแบบนั้นนะคะหรือเดินทางไปไหนนะคนวันเสาร์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะนะติดไม้ติดมือเอาไว้นะคะอาจจะมีโชคได้นะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะมีเลข6มีเลข5มีเลข4และเลข6นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ